ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพจักขุญาณค่อยๆว่าไปทีละขั้น ถามว่าท่านจะฝึกมโนมยิทธิเลย นอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมะปะทะว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่าง จะได้เลิกกันสักทีไอ้ความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดนั้นเลิกกันสักที ถ้าได้มโนมยิทธิเขาแก้อารมณ์กันข้างบนโน่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์ เที่ยวกันบนพรหมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึง แล้วแก้อารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวเดียวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงมโนมยิทธิ มาว่ากันที่ทิพจักขุญาณผมสอนไว้แล้วว่าพุทธังเมฆนิมิจิตตังมะอาอุ ธัมมังเมฆนิมิจิตตังอุอมะสังฆังเมฆนิมิจิตตังอะมะอุ นี่เป็นแบบลัด คลุมหมดวิชาแปดที่กสิสมาทานกันนี่ถ้าทำอันนี้ได้ทำได้หมด เวลาก็ทำเขาทำกันยังไง ให้จับภาพพระพุทธรูป หรือว่าจับภาพพระสงฆ์ เป็นพระใช้ได้หมด